เออแฟนมันมี โอเคนี่เนี่ย ทำไมวะ อืม หมุนลงจังเลยดิ หมุนลงนิดนึง อีก อีก
ดีไหม โอ้แสบนิ้วเนี่ย
ฮะ
อย่าปาก มันโต๊ะ
บ้านเอิญปากหมา
แสบนิ้วเป็นไรวะ
หืม
แสบนิ้วก้อยเป็นไรไม่รู้
ทำไมเขาไม่โทรหาไอ้กัดวะ
ไหน
โทรมาหาตะกูนะ
จะโทรหาผมทำไม
ลูกน้องต้องโทรหาทุกคนดิ
รู้อยู่ไหน เมื่อวาน
เดี๋ยวออกเยอะเดี๋ยวออกเยอะมันไม่พอหรอก
หมุนลงหมุนลง หมุน หมุน
เกียร์มันต่ำลงอ่ะ
อีกทางนึงอีกทางนึง
เป็นไงครับ
ออกแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยเหมือนกินข้าว อีกพอ พอละครับพอละจับไว้จับไว้ มา มันแน่นวะ
นี่ครับเจอพลังงานมือ
นี่นะครับเดี๋ยวบล็อกก็พังฮะ อื้อหือ เธอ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  เดี๋ยวมาขันไว้วะ
โบนัสออกช่างเมธซื้อบล็อกหกหุนแจกคนละตัว
เฮ้ย อย่าพูดสิครับ ไลฟ์สด
หึ
ไลฟ์สดอยู่ไม่ต้องพูด
ไหน มีคนดูไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
สวัสดีครับ ผมบอกในไลฟ์ TikTok คนดูเยอะ เงียบเงียบ ใช่ไหม
ดึงดิกัด ดึงข้างนอกดิ
ไปนึงไปนึง
ดึงเชียวเลย อืมเดี๋ยว โอ้โห ไปขันวะเนี่ย
ผมก็บล็อกยิงกันทั้งนั้น
โอ้ย
เราพลังงานมือ
เกินไป อือหือ
วันนั้นพี่บาสโหนตามไปนี่ครับจันบาส
บาสไหน
พี่บาสเนี่ยแหละ
บาสเนี่ยบาสดำเนี่ย
อืม
โอ้โห เอาเท่าไหร่วะเนี่ยดึง ปฏิโท เออตรงนี้ออกง่าย อึดอัดอึดอัดอยู่เลยครับ อืม กัด มาเอามา มากองไว้
อุ้ย
สัตว์เอ้ยแตกเลยวะ บล็อกแตกงานเข้าเลย
บอกใคร
บล็อกงานเข้า อือหือ เดี๋ยวไปถามด้วยเขามีหกหุ่นไหม ถามทั้งเท่าดิ มีบล็อกหกหุ่นไหม โอ้เอาไม่ออกเลย บล็อกแตก
บ่มีจ้า
หยิบหายแล้วจะออกมาเลย ไม่มีมาประคองมา มากดหัวให้หน่อย จะขึ้นทีม กดหัวนี่ กดหัวไว้ ขยับมานี่ดิเออ เห็นไหมจับไว้นะ อืม อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยว สงครามยังไม่จบเดี๋ยว
เอาเรื่องออกแล้ว มึงจับหรอกมันไม่ดีหรอก
ตัวเนี้ย
มันเป็นมือช่างเม็ดแล้ว
มือที่ไหนตีนนี่นะ ยอดสุดยอด
ออกมาแล้ว
ออก
ยังไงบอกแล้ว
ไม่ออกกูก็ออกอ่ะ เหี้ย โอ้ ถึงขั้นต้องถีบเลย อืมออกว่า แห้งโพดเลย โอ้ โอ้เอาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เก็บของก่อน แป๊บนะจ๊ะ แป๊บใหญ่ๆเลยจ้ะ เอาเลยเอาเลย เปลี่ยนไม่จบแล้วสิ